สวัสดีครับคุณผู้ชม มาแล้วนะครับ กับการรายงานข่าวล่าสุดของลูกชายไรอัน และมี FC แฟนคลับหลายท่านนะครับของลูกชายไรอันที่อาจกำลังกังวลเกี่ยวกับอาการป่วยของลูกชายไรอันอยู่ตอนนี้นะครับ โดยแม่อังนะครับ ได้ระบุข้อความว่าจบภารกิจวันหยุดยาวของคุณกาด หาหมอทุกวัน และนี่ก็คือข้อความที่คุณแม่อังได้อัปเดตล่าสุดที่ผ่านมานะครับ และผมก็คิดว่าลูกชายไรอันน่าจะหายเป็นปกติแล้วนะครับคุณผู้ชม เพราะล่าสุดที่ผ่านมา ได้เห็นลูกชายไรอันวอร์มเสียงใน TikTok ร้องเพลงให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ชมกันแล้วนะครับ น่าจะหายดีเต็มร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม และมีคุณผู้ชมหลายท่านนะครับ ก็ยังคงส่งกำลังใจให้กับลูกชายไรอัน เพราะด้วยความเป็นห่วงลูกชายอยู่ในตอนนี้นะครับ อย่างเช่นข้อความนี้ ต้องรักษาเส้นเสียงค่ะ ต้องงดใช้เสียง ไม่งั้นจะเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆ เพราะหักโหมในการใช้เสียงมากเกินไปค่ะ หนูมีน้ำเสียงเป็นอาวุธ ถ้าไม่รู้จักถนอมเสียงก็จะอักเสบแบบนี้อยู่ตลอด อย่าให้ถึงกับคุณหมอสั่งให้งดใช้เสียงนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับคนเก่ง และนี่ก็คือข้อความที่ FC แฟนคลับส่งกำลังใจให้กับลูกชายอยู่ทางบ้านนะครับ เพราะหลายคนนะครับ ต่างเป็นห่วงลูกชายไรอัน อยากให้ลูกชายไรอันหายเป็นปกติโดยเร็ว และในวันนี้นะครับลูกชายไรอันก็ยังมีคิวงานอีกด้วยนะครับ ก็จะเป็นงานตามรอยเสด็จประพาสต้นรัชกาลที่ 5 ณ ศาลากลางหลังเก่าอำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี และคุณผู้ชมนะครับก็สามารถตามไปให้กำลังใจลูกชายไรอันกันเยอะๆนะครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชม เรามาดูกิจกรรมใหม่ล่าสุด ที่ให้คุณผู้ชมที่เป็น FC แฟนคลับของลูกชายไรอันและ FC แฟนคลับหลายท่านนะครับกำลังให้ความสนใจและช่วยกันโหวตคะแนนให้กับลูกชายไรอันอยู่ในตอนนี้นะครับ ในข่าวใหม่ล่าสุดนะครับ โดยจะเป็นการร่วมมือระหว่างสองบ้าน ไรอัน นุกปาย ในเดลินิวส์อวอร์ด 2024 ในสาขาโหวตดีซุปตา โหวต DS8 ไรอันกาจบัณฑิต D จิ้นฟินเวอร์โหวต DP10 นุกปาย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ผลคะแนนโหวตอยู่ในมือของคุณผู้ชม FC แฟนคลับทุกท่าน รักใคร เชียร์ใครอยู่ ก็สามารถเลือกโหวตคะแนนให้กับศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบนะครับ ได้เลยนะครับคุณผู้ชม และต่อมานะครับ อาจจะมีหลายท่านนะครับ ยังสงสัยว่าจะโหวตยังไง ฉันโหวตไม่เป็น และวันนี้นะครับ เราจะพาคุณผู้ชมมาดูสำหรับขั้นตอนการโหวตคะแนนให้กับศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบได้เลยนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ เราเข้าไปที่ลิงก์ที่แปะไว้ก็จะเป็นลิงก์ของ Daily News พอเข้ามาในหน้านี้นะครับ แล้วก็จะเห็นคำว่าเริ่มโหวตแล้วให้จิ้มเข้าไปได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับ ในหน้านี้ก็จะเป็นโหวตดีซุปตา ให้คุณผู้ชมนะครับ เลื่อนดูรายชื่อศิลปินที่ท่านรัก สมมุติว่าผมต้องการโหวตคะแนนให้กับลูกชายไรอัน ก็ให้จิ้มตรงรูปของไรอันได้เลยนะครับ และจะขึ้นสัญลักษณ์ตรงหัวมุมลูกศรสีชมพู ตรงหัวมุมนะครับ จะต้องขึ้นทุกครั้ง และต่อมานะครับ ให้คุณผู้ชมเลือกตรงหน้าถัดไปตรงล่างสุดนะครับ จิ้มเข้าไปได้เลยนะครับคุณผู้ชม ต่อมานะครับ ในหน้านี้นะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นหน้าที่คุณผู้ชมต้องเลือกด้วยเช่นกัน ในสาขาโหวตดีจิ้นฟินเวอร์โดยจะมีคู่จิ้นทั้ง 10 คู่ให้คุณผู้ชมเลือกกันโหวตเลื่อนขึ้นไปดูได้เลยนะครับ และสมมุติว่าผมเลือกตรงนุกไปก็ให้จิ้มตรงรูปได้เลยนะครับ และลูกศรก็จะขึ้นตรงหัวมุมสีชมพูด้วยเช่นกันนะครับ เมื่อเราเลือกครบทั้งสองสาขาแล้วนะครับ ก็ให้เลือกยืนยันการโหวตและคุณผู้ชมนะครับ ทุกท่านก็จะเห็นข้อความตอบกลับจากระบบนะครับ ว่าคุณได้ทำการโหวตเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณครับ และนี่ก็คือขั้นตอนในการโหวตนะครับ ที่คุณผู้ชมจะต้องทำได้อย่างแน่นอนนะครับ ที่สำคัญนะครับ คุณผู้ชมจะสามารถเลือกในการโหวตได้วันละครั้งเท่านั้นนะครับ หากมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงจุดไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมีข่าวดีให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็จะเป็นข่าวดีจากแม่เดือนล่าสุดที่ผ่านมา ที่ได้ลงบน Facebook ล่าสุดนะครับ และที่สำคัญนะครับ ก็จะเป็นข่าวดีจากลูกชายไรอันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม ในคลิปนะครับ ก็จะเป็นภาพลูกชายไรอันและจะเป็นโปรเจกต์อะไรนั้นนะครับ ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ เร็วๆนี้จะต้องไม่พลาด และนี่ก็คือเรื่องราวและข่าวสารที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ หากไม่อยากพลาดข่าวที่ใหม่และฉับไวทุกวัน ติดตามได้ใน NSP 198 ขอขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ